เรื่องน่ารู้ประกันสังคมนะครับ อายุเกิน ห้าสิบห้า ปียังคงทำงานนะครับอยู่จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้หลายท่านนะครับ อายุ ห้าสิบห้า ปีแต่ยังปึงปังยังทำงานได้ยังมีหัวคิดนะครับ และโดยเฉพาะหลายคนอยู่ในช่วงวัยนะครับที่ประสบการณ์เนี่ยมันถูกกลั่นกรองมาเรียกว่า กลายเป็นเพชรอะถูกขัดเกลาจนกลายเป็นเพชรที่หลายบริษัทต้องการนะครับ เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพที่เปี่ยมไปด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒินะครับ คือเอาง่ายๆว่ายังเก่งอยู่อะนะยังคงทำงานอยู่ แต่อายุ ห้าสิบห้า แล้วนะ เราไปดูสิทธิ์มา เราไปดูในคลิปวิดีโอมาว่าอายุ ห้าสิบห้า ส่งมาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คุณจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมแน่นอนอ่าใช่ครับ แต่มันมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะครับ ของเงื่อนไขประกันสังคมกรณีบำนาญชราภาพ คือเงื่อนไขข้อที่สาม ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว แต่ยังคงทำงานอยู่ทำงานอยู่ในที่นี้คือทำงานแล้วมีการส่งประกันสังคม หรืออยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะครับ ยังคงอยู่ในมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ก็ถือว่ายังเป็นผู้ประกันตน เมื่อยังเป็นผู้ประกันตน การเกิดสิทธิ์บำนาญนะครับ จะยังไม่เกิดนะ สิทธิ์ของบำนาญจะยังไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับ สิทธิ์ของบำนาญจะเกิดขึ้นเมื่อ สาม สิ่งนี้นะครับ คือจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง สาม สิ่งนี้เมื่อเรานะครับเข้าเงื่อนไขทั้ง สาม สิ่งนี้ เราจะได้รับบำนาญจากประกันสังคม แต่ถ้าคุณทำงานอยู่ แล้วคุณคุณทำงานอยู่ แสดงว่านายจ้างคุณยังคงส่งประกันสังคมนะครับ ให้กับคุณอยู่ มันก็จะไม่ได้รับในส่วนของบำนาญนะ จนกว่าคุณจะลาออกนะครับ หรือลาออก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลาออก ความเป็นผู้ประกันตนคุณสิ้นสุดลงณบัดนาวนะครับ แต่มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งในกรณีที่หลายท่านนะครับ ลาออกแล้ว แล้วเขาอาจจะจ้างนะครับ จ้างในรูปแบบของฟรีแลนซ์นะครับ หรือจ้างทำของหรือจ้างในส่วนของอ่าฟรีแลนซ์อ่ะอ่าฟรีแลนซ์เป็นฟรีแลนซ์อาชีพอะไรอย่างเงี้ย เป็นไม่ได้พนักงานประจำอ่ะนะครับ ซึ่งแบบนั้นเน่ยเขาไม่ส่งประกันสังคมให้คุณนะเพราะเขาจ้างคุณเป็น เป็นพนักงานประจำเออไม่ได้พนักงานประจำเขาจ้างคุณเป็นครั้งคราวเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในรูปแบบพนักงานพาร์ทไทม์ นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ทำงานหลายที่ นะ ในเวลาเดียวกัน คือเราก็มีงานประจำของเราที่ส่งประกันสังคมถูกต้อง แล้วเราก็มีงานในรูปแบบของฟรีแลนซ์นะครับซึ่งเขาก็จะจ้างเป็นในรูปแบบฟรีแลนซ์เขาไม่ไม่ให้สิทธิประโยชน์อะไรที่เกี่ยวกับ พนักงานประจำกับเรา เหมือนจ้างเราเหมือนจ้างในรูปแบบของจ้างทำของ หรือจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานชั่วคราวนะครับสิทธิประโยชน์เรื่องอื่นๆไม่มี ให้แค่ค่าจ้างอย่างเดียว นะครับให้ค่าจ้างเป็นรายงวดงวดงวดไป ซึ่งแบบนั้นเน่ยเขาไม่ต้องส่งประกันสังคมอะไรนะครับ เขาก็หักภาษีหน้าที่จ่ายออกใบ ออกใบ ทวิห้าสิบให้กับเรา นะครับในแบบนั้นทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำแบบว่าเราทำงานด้วยนะครับและอยากได้สิทธิประโยชน์บำนาญชราภาพ คุณก็ต้องออกจากในรูปแบบของงานประจำนะครับมาทำงานเป็นในรูปแบบของฟรีแลนซ์ นะครับ ซึ่งหลายที่เขา ถ้าเกิดเขามองเห็นศักยภาพเราอะนะครับเขาสามารถทำให้ได้อยู่แล้วลองคุยกับเขานะครับว่า เราไม่ไม่ไม่ขอรับเป็นพนักงานประจำเราไม่ทำงานเป็นพนักงานประจำขอเป็นเหมือนพาร์ทไทม์เป็นฟรีแลนซ์เป็นงานเป็นงวดๆไป นะครับแบบนั้นคุณก็ไม่ต้องคุณก็ไม่ต้องส่งประกันสังคมคุณก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน นะครับ พอไม่เป็นผู้ประกันตนคุณก็ได้รับสิทธิ์บำนาญชราภาพเพราะฉะนั้นนี่น่าจะไขข้อข้องใจ กับหลายท่าน นะครับหลายท่านที่กำลังสงสัยอยู่ นะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับมีเรื่องราวสอบถามเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกๆท่านเอง